สวัสดีค่ะวันนี้ครูอยู่กับช่อง POOH Mountain วันนี้ครูจะเอาเมนทอสลงไปในเป๊ปซี่ ไปหน้าบ้าน
เออ ไม่บอกด้วยว่าเกิดอะไร ไปหน้าบ้าน
อ่ะทุกคน
ไปหน้าบ้าน
ตอนนี้เราได้อุปกรณ์พร้อมแล้วก็คือเมนทอสจะใส่สามเม็ดกับน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งไม่บอกชื่อ <laughs> น้องภูจะเป็นคนใส่นะทุกคนภูมันพุ่งสูงมากเลยนะภูต้องใส่ให้ทันนะ ไปแล้ว เอ้า
ไม่ทันแล้ว
สามเม็ดใส่ทีเดียวสิกะละเชียว มันต้องใส่สามเม็ด
ใส่อีกเม็ดนึงปิดฝาปิดฝา
ปิดฝาทำไมอ่ะ
จะได้ระเบิดตู้
ปิดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหเหนียวมาก
ไปหลบไปเร็วเดี๋ยวระเบิดตู้
มันไม่เกิดอะไรขึ้นแล้ว
ขอขออีกลูกหนึ่ง
ไม่ทันแล้วภู
เปิดเปิดเปิด
อุ๊ยภูออกมาห่างๆดิ
ใส่ใส่
เอาคราวนี้เอาสองเม็ด
บอกแล้วว่ามันไม่มีเกิดอะไรขึ้นแล้ว
โอ้ยเหยียบต้นไม้เลย
สามเม็ดทีเดียวนะ แล้วคราวนี้ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใส่แล้วปิด
เปิด เปิด เปิดฝา
เอาแล้วนะเตรียมตัวนะภู
มันต้องใส่ลงไปทีเดียวแบบนี้ ปิด หนี หนี
หนีดิ
ระเบิดแล้ว หนีไปไหน ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
แตะดูก่อน ไม่ใช่แข็งแล้วตูมหนีดีกว่า
มันไม่เกิด พูดอะไร มันจบแล้ว ก็ถ้าใส่ไปตอนแรกมันจะพุ่งสูงไง
เอาไปกินก่อน
มันจบ มันจบ
อันนี้มันกินได้
อันนี้มาม่ากินแล้ว อันนู้นกินไม่ได้
สรุปวันนี้ทำอะไรลงไปก็ไม่รู้
สรุปทำไงสรุปเป็นไงบ้างการทดลอง ครูบอกเพื่อนๆก่อน
คือมันก็แค่พุ่งเฉยๆอะแต่อย่าถามหาการระเบิดแบบนั้น เพราะมันไม่ระเบิดดูดีนิ่งเลย ทุกคน นิ่งเลย นิ่งเงียบมากเลย
อ่าจบคลิปครู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกัน
เจอกัน
เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกัน